เคยสงสัยไหมว่า ทำไมในสมัยพุทธกาลถึงได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ เพียงแป๊บเดียวเพียงไม่กี่ประโยคเพียงไม่กี่คำแต่ก็บรรลุได้ฉับพลันทันที เฉพาะพระพักตร์พระองค์เลยก็มี บางคนบางท่านแค่ได้ยินคำกล่าวของพระศาสดาเพียงไม่กี่คำก็สามารถตรัสรู้ตามได้เลย ซึ่งคนในสมัยนั้นกับคนในสมัยนี้มันต่างกันมากหรือ จริงๆแล้วไม่ได้ต่างกัน สติปัญญาความรู้ไม่ได้ต่างกัน เพียงแต่ว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมด้วยการถ่ายทอดจิตสู่จิต ต่างกับสมัยนี้ สมัยนี้ไม่ได้ถ่ายทอดจิตสู่จิต เพราะผู้ที่จะถ่ายทอดนั้น ก็ทำความเข้าใจไม่ได้ว่า พระพุทธเจ้าสอนอะไรมาแท้จริงแล้ว จึงต้องมีการปฏิบัติอะไรเยอะแยะมากมาย แบ่งสายแบ่งลัทธิแบ่งความรู้ความเห็นกันไปเป็นลัทธิเป็นนิกายกันไปเยอะแยะมากมาย เพราะว่าต่างคนต่างเข้าใจในแต่ละจุดไม่เหมือนกัน ก่อนที่จะเข้าถึงพุทธธรรม หรือความสิ้นสุดแห่งความทุกข์ความสิ้นสุดแห่งวัฏจักรการเวียนเกิดเวียนตายนี้ ต้องขบเคี้ยวกันหลายอย่างหลายสิ่ง ตามแต่ละวิธีที่ผู้ใดจะเข้าใจ แต่กระนั้นแล้วที่สุดแล้ว เมื่อเข้าใจและปฏิบัติไปจนถึงที่สุดแล้ว วิถีทางที่ปฏิบัตินั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องยึดเหนี่ยวเอา พระพุทธเจ้าสอนความจริง ถ่ายทอดความจริง สู่จิตโดยตรง นักปฏิบัติทั้งหลาย สมัยนี้ส่วนมากนั้นวกวนอยู่กับประเพณีวกวนอยู่กับข้อปฏิบัติต่างๆ ทางบารมี10 ทัศบ้าง30 ทัศบ้าง เริ่มตั้งแต่ต้นตามขั้นตามตอน เพราะว่าสติปัญญามีมาเท่านั้น พระพุทธองค์ทรงสรุปธรรมไว้ในธรรมอย่างเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในสมัยพุทธกาลจึงมีผู้บรรลุธรรมได้เป็นล้านล้านคน แม้เทวดาที่ได้ยินได้ฟังก็บรรลุหลุดพ้นในวัฏจักร ดังนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นเอก ไม่มีใครสามารถที่จะสอนเหมือนพระองค์ได้อย่างเปี้ยเลย ไม่มี มีแต่ต้องตามขั้นตามตอนตามข้อวัตรข้อปฏิบัติไป บ้างก็บริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆบริกรรมพองหนอยุบหนอสัมมาอรหังเพ่งลูกแก้ว จดจ้องเพื่อจะรู้กายรู้ใจ เพ่งกายเพ่งใจ เพ่งแสงเพ่งตะวันจันทราเพ่งดินเพ่งฟ้าไป สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอุปกรณ์ตามอุปนิสัยแห่งวิบากกรรม ที่ท่านต้องทนทุกข์ทนลำบากก็เป็นการชดใช้กรรมอีกแบบหนึ่ง เมื่อชดใช้กรรมวิบากนั้นหมดถึงเข้าใจในพุทธธรรมที่แท้จริง ไปฟังดูเถิดว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านใดองค์ไหนรูปใด กล่าวถึงธรรมที่สุดแล้ว จะกล่าวถึงอะไร นอกจากการไม่มีไม่เป็นไม่เอาทั้งสิ้น อะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาทั้งสิ้น ท่านก็บอกว่าท่านก็อยู่ไปตามโลกตามธรรมชาติแท้ที่จริงท่านไม่ได้เอาอะไรแล้ว นั่นคืออุปนิสัยของพระอริยเจ้า อุปนิสัยของผู้ที่รู้แล้วเข้าใจแล้วแจ่มแจ้งแล้ว ก็หลุดจากตรงนั้น นอกนั้นก็ทำตามหนทางที่ครูบาอาจารย์พาดำเนิน เพื่อจะเข้าใจในจุดจุดเดียวคือคำว่าไม่มีไม่